สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้เราจะมาทำการซ่อมประตู เนื่องจากประตูบานนี้ใช้งานมา 6-7 ปีแล้ว ถูกฝนสาดเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาประตูแล้ว อันนี้ไปเช็ค ราคาประตูใหม่เป็นไม้สัก บานละ 990 บาท ก็เลยคิดว่าซื้อวัสดุมาซ่อมเองจะดีกว่า เดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ อันนี้ซื้อ ไม้อัด หนา 3 มิลนะครับ แล้วก็กาวลาเท็กซ์แล้วก็พวก สีย้อมไม้ ต่างๆ ก่อนมันจะมีลูกบิดนะครับ ลูกบิด แต่พอใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะชำรุด เสียเร็วมากถ้าใช้แบบเนี้ย ก็เลยว่าจะ modify แล้วก็จะปิดเลย ก็จะไม่เอาลูกบิด เพราะว่าบานตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีลูกบิด เพราะว่าเรามีกร ด้านบนด้านล่าง ล็อกไว้แล้วหนาแน่นแล้ว จินไปเช็คราคาแล้วจินซื้อของมา3อย่างก็คือไม้อัด แล้วก็กาวลาเท็กซ์แล้วก็ สีย้อมไม้ เบ็ดเสร็จแล้ว 458 บาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันก็ต้องเหลือของไว้ด้วยอะ่ะ
กระดาษ ละราคาถูก
เขาเขียนว่าไม้อัดสัก
เออ
อิตาลี เขาบอกว่าไม้อัดสักอิตาลีเนาะ179 บาท อุ้ยกำลังสงสัยมันก็ต้องผสมกันบ้างล่ะ ขี้เลื่อยอัด <laughs> แล้วก็ปิดด้วยแผ่นไม้บางๆ
มัน
ไส้ในเป็นขี้เลื่อยอัดแล้ว
มันอันนั้นได้ดีเนาะ
ว่า ปิดหลังด้วย
ลายไม้นี่มันเอาบางอีหลีขนาดจน
เดี๋ยวดูด้านหลังครับลายไม้ครับ
มีดคม
ลายไม้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ <laughs> ลายไม้อะได้อยู่ไม้สักอยู่ แต่ข้างในไส้ในเนี่ยเป็นขี้เลื่อยอัด ไม่รู้จะทนหรือเปล่า ไม่3 ปีก็คุ้มอ่ะคุ้มค่า การบากตัวนี้นะครับบานพับ บาก เดี๋ยวเราจะทากาวไปก่อน อันไหนทาได้ก็ทา
อืม
ดีกว่าไม่ทำ นี่เนี่ยมีอยู่แต่ว่า อันนี้พ่อกับละเลงตรงเงินกาวตัวนี้เลยไง
ก็ตอกตะปูยิบใส่เลยได้บ่
เอาแล้วตัวเทิงเดี๋ยว
เอาตัวเทิงกระทาอีกแล้วก็ตีอีก
เอาแล้วมันจะโบโดนหัวตะปูน้ำกัน
บ่มันนั่งไปกระลุกเข้าไปหัวตะปูเข็มน้อยๆนึง
เอาเท่าที่เฮาเห็นได้ พ่อมันคือ
มันบ่งามแล้ว
แล้วพอจะเห็นคานมันไหมเนี่ย
พวกนี้บ่มี มันมีอันน้อยๆตอกตะปูบ่เข้า มันก็เฮ็ดนั่นแล้วมันก็ทากาวนั่น เออแล้วก็เฮ็ดไปเลย
เอา ทำดีเกินไปเขาก็ไม่ได้แล้วเนาะ ทำดีเกินไป เขาก็จะไม่ได้ขาย กาวก่อนก็
ถ้าจะคุยสิ
เอานะ พ่อญาติเลยวะพ่อ
เออเดี๋ยวสั้นๆล่ะเออไป เดี๋ยวสิ้นไป เออเลาะตามขอบที่หมูมองสิตอกตะปูกันนะ บงอื่นมัน ได้มันก็เพราะวันนั้นล่ะ
บ่ถือว่าติด ถือว่าให้มันติดนำไง เดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ลงนะ เอาเกียงรูปเลย พอเอ้ย
บ่ต้องรูปดอกเวลาไม่อัด แปะแล้วมันยังสีอันนั้นเจ็บเข้าไป
เป้นำกันบ่ โอ้ เข้าข้างในวะว่า ตีอัดไปเลย
อีกตึกอยู่ละ10 เซน10 เซน
นะ เข้ามุมเลยได้เมื่อกี้นี่
ตีห่างไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาสลับ
10 เซนบ่ กบบ่โดดลงมา เห็นไหมกลางนี่เนาะ ลองดูดอกแรกก็รู้ ว่ามันจะมีไม้รับหรือเปล่า เอ้ามันแน่นแล้วเหรอพ่อ
เออแน่นก็จะได้ว่ามี
อ้าวแสดงว่ามีไม้รับอยู่ กะเอาได้นี่
เอาเลยเลย
โอ้มีพ่อมีไม้รับอยู่
เอาเลยเอาเลย
เลนกลางเลย เพราะว่าถ้ามันบ่มีมันในลูกวิบในการดึงมันคือสิบ่แม่นเป็นไปลำบาก
อืมอืม ถูก งานงามเลย
เอาครับทิ้งให้กาว แห้งนิดนึงนะครับ อบมือใสออกไป คิดว่าโบใสก็ได้กระดาษทรายคัดก็จะว่าออก
ถูก
จินจะทาสีย้อมไม้นะครับเป็นไม้มะค่านะครับจะทาสัก2รอบ แรงๆหน่อยนะครับ นะครับหลังจากที่เราไป modify เอาด้ามจับด้านเดียวนะครับ นี้นะครับอลูมิเนียมหล่อนะครับเนี่ย ตอนแรกกินมองว่าเป็นสแตนเลสไม่ใช่นะครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับเฉพาะก้านนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กชุบ แต่ตัวบบข้างในนี้เป็นเหล็กเลยพอให้ได้เชื่อมได้นะครับ อย่างนั้นเราเชื่อมไม่ได้เลยเพราะจินอยากได้แค่ด้ามจับอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องหมุนครับ นี่ครับแบบนี้ ดูเดิมนะครับตีไม้เข้านะครับ ครับแล้วก็ยึดสกรูเอาแค่นี้พอไม่มีตัวดึง ทำกัน
รับร
modify ล้วนๆ
องสี่ตัว
modify ล้วนๆนะครับเสียดาย
ของฝรั่งหน้าหมายหูเขาละ จับหรอกนี่ตับรถ
เอาพ่อ อันนี้เราไม่ทำเป็นลูกบิดนะครับ เอาพ่อบอกอันนั้นเราเหรอ บนยิงไงสกรูลงเลย ตำแหน่งเก่าได้อยู่ โอ้โดนแผ่นบอกเอาโดน
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ด้านนี้สวยอยู่แล้วไม่ทาแล้วครับ
น่า
Modify
คือนี่ก็ไป เอามือจับอันนั้นมัน
จริงๆนะ เสียดายอย่าทิ้งก็เสียดายนะครับ เอาพอเป็นด้ามจับก็พอแล้ว
หาเดี๋ยวมาเต็งเหรอวะดิเอาอัน
อ่าฮะ
กระดาษกระเดิดมาห้องแล้วก็ เต็ง
บานมันกูงบานมันกูง
เพื่ อฮอด มือแรง
เดี๋ยวจินทาสีก่อน
รถเรือมา ถ้าตัวนั้นบ่
ทารอบเดียวเองได้ล่ะ
โอ้นึกว่าถ้า
ยังทาแหกรอบนึงเนาะ สวยอยู่
แน่
เรียบร้อยนะครับ
มีวิธีปิดอัน
สวยเลย
ของเดิมปิดของเดิม อ่ะเก็บของ
เก็บนะครับเดี๋ยวทาสีรอบสองครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการซ่อมบานประตูนะครับ